อุ้ยแตกสวดอยู่พี่น้องตัวนี้ อ้ายงามขนาดเลยตัวนี้ อ้าวพี่น้อง
สวยงามทีเดียว
คัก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  ใส่ล่ะ
พูน
มึง
คักอยู่หลังนี่ เก็บไปยื้อเก็บ อ้าว ไปละ
ใส่ล่ะอ้าวสวดอยู่ได้อล่ะพี่น้อง
มีโดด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 
โดดอยู่ได้ล่ะพุ่นน่ะขาวๆอยู่ พุ่นน่ะงามขนาดเลยพี่น้อง
เขาท่าของเพิ่นต้น เขาท่าปานเครื่องบิน
อืมงามขนาดเลยพี่น้อง
ท่าอากาศยาน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมมื้อนี้พอกันในเช้าวันที่หกมกราคมสองห้าหกเก้าครับพี่น้อง พาพี่น้องมายามมุงดักกุ้งคือเก่าครับผมมื้อนี้ เอามาใส่ไว้ตอนเมื่อวานยามแลงๆครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่มื้อนี้
หลังแรกแหกหมานพี่น้อง
ทางแรกคือแต่หัวสักแท้ล่ะ
โอ้ ไม้มือนี่ก็ พุ่นน่ะ ลึกลับอีกแล้วพี่น้อง <laughs> จักสิว่าลึกลับแนวใดดอก
ขยับไม้ใหม่
ขยับมาเรื่อยๆพี่น้อง เป็นจั่งใดล่ะ คือมิดอิ่มซิมแท้พ้อ
เหงื่อก็ยังยัง
บ่ปานใดพี่น้อง
โอ้ตัวนี้บ่ตื่นเต้นปานใด
หลังแรก อันที่สองพี่น้อง เบิ่งแต่ละหม้องเพิ่นใส่พี่น้อง โอ้ย <laughs> มันสิพาเจ้าของหัวสักบ่จักมื้อดอกคันแนวนี้พี่น้องเอ้ย ไสล่ะ จวดอยู่บ่
ห่วย เป็นจั่งซี้แหละบัดนี้
โอ้ยคือมิดอิ่มซิมแท้ละมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เลยพอก่อยอยู่บัดนี้ แต่ว่าก็ถูกอยู่เด้อครับ
บ่หลายพี่น้อง ถูกบ่หลาย เออ
ก็เอา ว่าแต่บ่ถูก ถูกของเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง
ได้อยู่บ่ล่ะ พอยุบอยู่บ่ ไสเบิ่ง
นี่เด้นี่
อุ๊ย โตงามอยู่เดะล่ะพี่น้อง พู้นน่ะ
นั่น
เอ้ย อุ้ย ได้หลายอยู่ตั่วล่ะ
<laughs> เนี่ยที่ใช้มื้อนี้ก็เป็น หัวอาหารปลาดุกปลาดุกน้อยครับพี่น้องหัวอาหารปลาดุกรุ่นเล็ก เมื่อก่อนนั้นอาหารปลาดุกรุ่นใหญ่มื้อนี้เอารุ่นน้อยมาครับพี่น้อง
ที่เท่าใดล่ะสามแล้วเนาะ ตัวนี้เป็นจั่งใดล่ะ ไสล่ะ
ใส่ไว้อยู่ไสล่ะ
มันเลิกแรงบ่
อู้กุ้งตัวบ่ใหญ่คันบ่คือมื้อวาน
อืม
แต่ว่าเหยื่อ
เป็นไดตัวนี้
โอ้หลังนี้มีโดดมีโดด
โอ้
แต่ก็
บ่ปานใดพี่น้อง
บ่ตื่นเต้นปานใด
โอ
นี้่เอาหยังล่ะขึ้นมา มันสิจุ่มล่างจักหน่อย
มันเลิกโพดบ่พี่น้อง
มันบ่แม่นมันคันมันได้เข้าฝั่งใดก็คืออยู่ฝั่งนั้นกุ้ง คันฝั่งใดบ่เข้าก็คือบ่มีเลย
อีหลีบ่
อีหลี
<laughs> คักบ่ตัวนี้
หลังนี้ไคแน่
ไคแหน่พู้นน่ะพี่น้อง
ไคแน่
<laughs>
โอ้ยเข้าไปในกระป๋องก็มี
พอได้ยุบพอได้ก้อยบ่ ข้อยว่า ข้อยว่าพ้อมัน มันบ่มักน้ำเลิก ใส่เลิกบ่ได้
แม่น กุ้งมันแตกเข้าหาหลาย เมื่อวานแห
โอ้
โอ้นั่น
นั่น นั่น นั่น
ออกจากถังแล้ว
อุ้ย ตัวใหญ่ ตัวงามพี่น้อง
ส่วนเมื่อวาน
แต่ว่าคนละฝั่งแค่นั้นเนาะพ่อ
แม่นครับขยับ
ลุ้นไปนำกันเลย เป็นจั่งใด
เด้อ
<laughs>
อิหยัง
มีปลาด้วยตัวนี้
มันก็ถูกอยู่แต่ก็
บ่ถึงกับถูกหลายเนาะ
มันบ่ว้าว
<laughs>
ส่ำสิ
อุ้ย แตกสวดอยู่พี่น้องตัวนี้ อ้าย งามขนาดเลยตัวนี้ อ้าว พี่น้อง
สวยงามทีเดียว
คัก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  ไสล่ะ
พู้น
มึย
คักอยู่หลังนี่
<laughs>
เปิดถังเปิดถัง
เอ้ย พี่น้อง
เอาไปล้างน้ำอยู่บ้านก็ใสตัวงามคือหยังนี่ครับพี่น้อง อยู่นี่มันน้ำมันขุ่นๆมันก็เลยเป็นจั่งซี้ครับ ใส่ล่ะ
โอ้ ตัวใหญ่ขนาดนี้พี่น้อง พู้นน่ะ
อีกสองหลังครับเหลืออีกสองหลัง ไม้นี้ไม้ยื้อ
<laughs>
ไม้ยื้อ
ทุลักทุเลแรงพี่น้องเอ้ย
ยื้อใส่เลยก็เวลาเก็บก็ยื้อเก็บอ้าวใส่ล่ะ
ไสล่ะ อ้าว สวดอยู่เดะล่ะพี่น้อง
มีโดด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 
โดดอยู่เดะล่ะ พู้นน่ะ ขาวขาวอยู่ พู้นน่ะ งามขนาดเลยพี่น้อง
โอ้ เข้าท่าของเพิ่นตัวนี้ เข้าท่าปานเครื่องบิน
อืม งามขนาดเลยพี่น้อง
ท่าอากาศยาน
สุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องนี่ โอ้ย สิตกฮ่องกับบัดนี้ล่ะข้อยนี่ เอ้า
เอาละ เอ้า
โอ้ย หนึ่ง สอง ไปแล้ว คือบ่ล่ะ
เฮ้ย คือจั่งไคแหน่อยู่น่ะ นั่น
สามหลังหม้องนี้คือจั่งไคแหน่เนาะ
เออ เข้าท่า เข้าท่าสามหลังนี่
โอ้ มีแต่ตัวงามงามเด้อพี่น้อง
โอ้ย โหจั่งสิใส่จุ่มไว้นี่เบิดก็ไค
ไคกว่ายายทางนั้นแฮ่งเลิก
ถุง ทางนั้นน้ำเลิกแล้วก็บ่มี
มันมีอยู่ น้ำมันเลิกโพด มันบ่เข้า อ๋อ หมานของเพิ่นอยู่ตั่วล่ะนะ นั่น
อู้ตัวใหญ่ไข่เขียวครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งผลงานกันครับพี่น้อง ถือว่าหลายเติบอยู่เนาะ
หลายเติบอยู่ เห็นแต่ว่าก็ดาย
มันแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่หม้องมันนะครับพี่น้อง คันหม้องใดเพิ่นมีหลายนี่ก็เข้าจังๆจนตุ่มโยดก็มีครับพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าโอ้ กินบ่เบิดครับผม
คนก็หาปลาหลายเดะพี่น้อง
คนหาปลาหาหว่านแหสารพัดหามันก็ตื่นครับพี่น้องมาแตกบัดนี้กุ้งแตกออกจากฝั่ง บัดนี้ก็สิได้พากันโง่โค้งเข้าบ้านแล้วครับพี่น้อง ตะเว็นขึ้นสูงแล้ว
สวยแล้วพี่น้อง
สวยแล้วสิได้ไปเฮ็ดเวียกอื่นต่ออีกครับผม จั่งใดก็ขอบคุณทุกไลก์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อครับผม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อน้ำมนต์กับแม่น้ำมนต์ครับ คำเว้าคำจาใดบ่สุภาพบ่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยไว้หลายๆก็แล้วกันครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ